ทุกคนตอนนั้นอะมัน
ต่อไปก็จะ
ของเรา
ใส่สีเหลือง
แม่พี่เราเก็บไม่ได้มือหนูเหนียว
น่ะดื้ออีกแล้ว
เรา
เอาตั้งตรงนี้แล้วกัน
เลยแล้ว
มันไม่ได้อะทุกคนโอเคโอเคได้แล้วพอละ
ไม่
นะคะก็ลงสีเหลือง อ่ะ
พี่ไปเอาไปเอาตรงนั้นนะมันตก
เป็นสีเหลืองเลยโอ้
อ้าว
เป็นสีเหลืองค่ะ
กลัว
ปั้มเลยปั้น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  นี่ ปั้นปั้น อืม อร่อยพะนะ อะไรนะ เป็นข้าวนะคะนี่ นี่นะคะโอเคเดี๋ยวเราปั้นใส่กันเลย มาก็มานี่ นี่น่ากิน ปั้นไม่เหมือนแบบแต่ว่าก็มาดูจะกินได้ไหม
พวกงาน ว้ายอยู่กรุงเทพ
เข้าใจ
สองงานก็ต้องก็สองร้อย
ไหม
ตกงานก็สองร้อยกว่าตละ
โอเคนะคะทุกคนอ่ะบีบออกเลย
ว่านะ
แต่แม่ก็พูดอ่ะ
อืม ว้าว
ไปกันก็สี่ร้อย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ได้แล้วซูจิ แล้วมาทำอีกอันหนึ่งกัน ถึงชิ้นนี้แล้วแล้ว โอเคค่ะอันที่สองก็จะเอาเป็น อะไรดีอะ อืม อ่ะเอาเป็นสีเหลืองๆอะไรยังไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคค่ะไปทำสีเหลืองกัน
ได้ทำมันนี้ไหม
ทำสีเหลืองโอเคนะคะทำสีเหลืองเลย
คนมันสูง
ไปมันก็คือน่ากินอ่ะ
ที่มันไม่สวย
ใครคะ ปั้นเลยค่ะปั้นเลยค่ะปั้นอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ที่มันเป็นที่
อึ๊บ ปั้นเลยค่ะ ปั้นเลยค่ะปั้นเลยค่ะปั้นเลยค่ะปั้นปั้นปั้นเลยค่ะปั้น
ที่ ที่ที่สันนู่น
ปั้นค่ะปั้น ปั้นค่ะปั้น ปั้น มาแล้วอุ๊บแล้วเราก็จะปึ๊บออกมา อ่ะค่ะเรายังไม่ทำข้าวเลยทุกคนข้าวยังไม่สุกเลย เดี๋ยวเราจะ ทำข้าวก่อนนะ ตำแหน่งสีขาวอยู่ไหนเอ่ย
อืม
นี่นะข้าวต้มก่อนเอ้ยไม่ใช่ต้มดิปั้นก่อน
ที่บ่สวย
มาไปมันไม่รู้ เป็นแบบนี้ทาใจขอลองเพลง
นี่อย่างวุ้นดอม
อร่อย
แล้วแต่นอนกินได้แล้วก็จะอยู่ประมาณหกไหลครับ
ปั่นแล้ว อืม อึบ อึบจะเร็ว
ไร่นึงโฉนดมันเจ็ดไร่ใหญ่
เป็นอันนี้จะเป็นซูชิอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเราไม่รู้นะ มันเป็นปลาเออเราไม่รู้นะ
เขา
น่ากินเนาะเมย์เนาะ
กินดินแดนแล้ว
ชอบหรือว่าเผ็ด
แล้วเราหกไร่
ต่อไปก็คือทำเป็นองุ่นเอ้ยไม่ใช่ดิ
เลยก็
ปลานะคะ ปั่น
จะยากจริงๆกู
ถ้ามันซื้อ
ยะ
ซื้อไว้เป็นของเจ้าของ มันก็ซื้อได้ตามโฉนด
อึ๊บ
เราที่ซื้อขายซื้อตามโฉนด
อืม
มันขาดทุน
เก็บแขว
แล้วก็จะทำข้าวสีดำ
แต่เกิดว่า
พี่เวน
บ้าง
คนอื่นเขามาซื้อเขา
เก็บแขว
เย้
ขอวัดโหนี่เจ็ดไร่
แกะหน่อยเก็บแขว
ก็เป็นคนขายขาดทุนอยู่
เริ่มทำข้าวสีดำก่อน ข้าวสีดำนะคะ ข้าวสีดำ
อยู่นี้อย่างเดียว
เอาสีดำไม่ใช่แล้วมันเป็นข้าวโพดเปล่า
หกสิบ
ต่อไปทำเป็นไข่สีแดงเอ้ยไข่สีแดงถูกแล้วนะ
ต้นเดียวของเจ้า ของเจ้า
เหนียวไข่สีแดง ไข่สีแดงบีเลย
พวก พวก พวกนี้มันมัน
ไข่เลยจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ
เราไปปลูกต้นไม้ไผ่ปลูก
จุ๊บ อืม น่ากิน
นั่นอยู่ริมแดนน่ะ
แม่หนูเก็บข้าวแกะอันนี้หน่อย
เสียที่เขาเมื่อปีพวกพวกไม่ปลูก
นี่เปล่า นี้มันนะ
เพราะว่าพวกไผ่มันใหญ่มากมัน
นี่
ทำไมมันไม่ไผ่ไปเด้
เป็นแบบนี้เลย
งั้น
มันที่ให้ลามเข้ามาทั้งสองคน
โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะแกะออกเลยข้าวสีดำกับอันนี้เราไม่รู้มันใช่เปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเลย
มันของพวก พวกโจวุนพวก
เออ
หยองพวก
ข้าวสีดำ
เสาๆอ่ะ พวกแดนผู้ใหญ่สุดอ่ะ
ข้าวสีดำ
เออแดนของโต
ทำใหม่ก่อน
เป็นมาซา
ทำข้าวใหม่ก่อนแต่ว่าเราจะเอาสตรอเบอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่
ผู้ใหญ่เปียม หนูเปียม
ก็ไข่ไข่ปลา แน่นอน
ที่นี่ ที่มัน
โอเคค่ะเสร็จแล้วอืม
ที่พวกนี้มันที่แดน แดนเข้าไหมเดี๋ยวยิงยาว
เราอยากกิน
แป๊บนึงแป๊บนึง
มา
พี่ไม่ต้องทำรถแล้วพี่ไม่ต้องทำสวยแน่นอน
หาปุ๊บ มาตรง
อืม
มาตรงเขาริมแดนที่ได้หนู
พี่ไม่ต้องทำสวยพี่ไม่ต้องทำ
อืมน่าคุย
หนู
สวย
กัน
เปียม
สวยสวย
ที่นี่
เป็นไข่กับ
ทำสวย
ต้นพริกมันมาก
กับ กับอันเนี้ยแกขึ้นมา
พวกนี้ไม่มีรถไถพวกนี้จ้างแต่เขา
ต้องทำสวยทำ
เออ
เขา
สวย
เออ
ขูดมีรถไถ
ทำ
ทำสวย
ด้วยความพยายามค่ะ
เขาขุดไปตำต้นพริกทิ้งเมื่อ
มันจะไม่สนุกก็ช่างค่ะ
เลยที่ผู้ใหญ่หนูปี
อ่าเอ้ยมันจะ
วักไปนี่เด็ก
เป็น ชาแบบนี้ก็ช่าง
ไปเสร็จแล
ออกมาในขอ้
ว
เอ๊ะ
งนี่ของตัว
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ เนี่ยเป็นหนูเดียวไอ้ได้กินนะกะก็พอกินได้อยู่เออกินได้อยู่
มันคนสังเกตดูกันแท้ เย็ดเอก็ต้องปวดเร็ว
เสร็จแล้วมาเรามาลองชิมกันดีมา
กันหน้าบ้านมันน่ะ
อยากกิน
เสร็จแล้วนะคะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามา
พอเอารถไถปาดเขาจะตีโค้ง
เรามากินอันนี้ก่อนนะคะหาชิมดูเมย์มาชิมดู
กันแท้โค้ง
มานั่งตรงนี้สิ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ท็อปไม่ใส่ดีกว่า
เขาใหญ่เนาะเคยลอย
กินดู
ไม่หวาน
กิ
ที่เนี่ยที่เนี่ยโค้งนี้เนี่ย
น
พอไถจะ
นี่นะคะ
หวาน
ตีจะไม่ค่อยค่อยโค้งเขา
เป็นอันนี้นะคะมา
พี่เวหวานไหม
อืม อร่อยมาก
ไม่หวาน
พากันกินขนมแล้วตินะ
อร่อยมากค่ะ
หวานไม่หวานแซ่บ อืม
อืมมาก
ไอเบ้เหลืออันเดียวเหรอเขาเสียเห็นอีหยัง
เมื่อวาน
ลองกินข้าว
เอาปีพัดไก่
ธรรมดา มา
กินแทบบ่ได้
พี่เบ้เหลืออันเดียวเราจะทำ
เข
อีกเหรอ็
มเค็ม
ข้าวอร่อย
ส้มตำก็เค็ม
ใช่ ให้ก็โค้งอร่อยมาก
โอ้ตาย
อืม
เยี่ยมอร่อยแซ่บ
เขาเคย
อืมมาลองกินไส้ปลาดู
โอ้เค็มเข้าไปเด้อพัดไก่วาน ขนาด
อืม
ตัวสีแดง
เอาข้าวจ้ำก็ยังเค็ม
อ่ะ อืม
หืมอร่อยมากกับโค้ก
เอายังเหลือ
ตำถั่วก็เค็ม
ยังเหลืออันเดียวพี่เบนจะแบ่งใครอ่ะ
ที่ว่าเค็มปลาแดกก็บ่แม่น
กิน เรื่องยังไงคะเรียก
คนมันใส่น้ำปลาโพด
เพราะเปิดหน้าต่างอย่างเนี้ย
อันไหนลูก
อันเนี้ยข้างหลัง
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวระวัง
พ่อบ่ได้ลอกแต่บักพริก
น้องหรอกอย่าลงพี่แบบใส่ดาว
เองเด้อ
นะคะเดี๋ยวขอจะใช้กระดาษทิชชู่เช็ดกัน มากินอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเองมันมันเป็นแบบ เส้นกับอาร์มอะไรดีอ่ะเอ้ยมันเป็นไส้ โอเคมามา
ซูชิ
โอ้มันก็ใช่ซูชิแหละมาเรารอผสมกันดูนะคะมันจะอร่อยขนาดไหน แม่เราเห็นซูชิ
ไอเว้
ฮะ
ไอแซ่บกับโคก
อืม มาดูกันมันจะอร่อยไหมนะคะปั้นใส่กัน
แซ่บ
พูดมันดังๆชัดๆนี่แหละ
นะคะ อุ้ยอุ้ยตกมามาลองชิมกัน
ที่ไปญาติหยังพูดที่มัน
อร่อยพี่แวอร่อยไหม
อื ม
อืมอร่อยมากมาก
ใช่แล้ว
พ่อพาไปนายังไปถ่ายคลิปก็ค่อย
อร่อย
พี่เวทำอีกไหม อร่อยดี
ข้าวเหลืออีกถุงหนึ่ง
อร่อย
อร่อย
อืมแซ่บ
แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย